กราบเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดสกลนคร ท่านทันตแพทย์ดรสุขสมัยสมพงศ์ผู้เชี่ยวชาญสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขตที่ ยี่สิบสาม ที่เคารพทุกท่าน วันนี้นับเป็นเกียรติและก็เป็นความโชคดีของบุคลากรของโรงเรียนท่านาลายวิทยา ที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านผู้ว่าการจังหวัด ที่เดินทางมาร่วม ที่จะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องของปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา นะครับ โรงเรียนท่านาลายวิทยานั้นปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีนักเรียน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน นะครับ นักเรียน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า คนนั้นเป็นนักเรียนที่มาจากเขตพื้นที่ ทั้งจังหวัดสกลนคร นครพนม และจังหวัดใกล้เคียง ถือว่าเป็นโรงเรียนที่ขยายตัวมากขึ้นเกือบทุกๆปีนะครับ มีบุคลากรที่เป็นข้าราชการครู หนึ่งร้อยสี่สิบสาม คน นะครับ ฉะนั้นนอกจากการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการแล้วทางโรงเรียนยังได้เปิดทำการเรียนการสอน สี่ ภาษาเพื่อเตรียมการสู่อาเซียนนะครับ ก็จะมีภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาเวียดนาม และก็ภาษาอังกฤษ โดยใช้ครูเจ้าของภาษาเป็นผู้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนให้กับเด็กนักเรียนเพื่อการสื่อสารนะครับ ผลงานดีเด่นของโรงเรียน เมื่อปีที่แล้วโรงเรียนก็ได้รับ คัดเลือกจาก จังหวัดสกลนคร เพื่อส่งนักเรียนเข้ารับรางวัลประเมินเพื่อรับรางวัลพระราชทานเราได้อันดับที่สองในระดับชั้นม.ปลาย และที่ใหม่ล่าสุดก็คือนักเรียน ตัวแทนของจังหวัดสกลนครได้เข้าแข่งขัน การสวดทำนองสารพันยะระดับภาคอีสานได้เป็นตัวแทนของภาคแล้วก็ไปแข่งที่ระดับประเทศได้ลำดับที่เก้าเข้ารับโล่พระราชทานจากสมเด็จพระเทพครับผมฉะนั้นบุคลากรของโรงเรียนท่านาลายโดยส่วนโดยส่วนรวมแล้วก็จะอยู่ในวัยของทำงานอายุเฉลี่ย สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ปีครับ เด็กนักเรียนก็ณขณะนี้ก็กำลังชื่นชมยินดีกับข้าราชการครูครับผมฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมในนามของบุคลากร นะครับก็ขอต้อนรับท่านผู้ว่าการจังหวัดและก็ขอเรียนเชิญท่านเพื่อให้แนวทางในการปฏิบัติราชการครับผม
เสียงเสียงดีนะ สวัสดีนะครับท่านรองผู้อำนวยการเขตท่านผู้อำนวยการ แล้วก็คณะครู เจ้าหน้าที่ทุกท่าน วันนี้พอดีพี่สุขสมัยก็ชวนมา จริงๆแล้วอยากมาหลายครั้งแล้ว เนี่ยอยากมาพบตามโรงเรียนนะฮะแล้วก็ไปเจอเด็กๆบ้างนะครับ เพราะมีเรื่องหลายอย่างที่ ที่จะต้องช่วยกันทำนะที่จะต้องช่วยกันทำงาน อย่างเรื่องผมวันนี้ผมมีสามเรื่องที่สำคัญสำคัญเนี่ยจะมามามา พูดคุยให้ฟัง เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องเรื่องยาเสพติด นะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่า เราต้องช่วยกัน และขอความกรุณาทุกท่านเลยนะหากเด็กที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ย มีฉี่สีม่วง อย่าไปคิดว่ามันจะทำให้โรงเรียนเสียชื่อเสียง นะครับ มันอาจจะกระทบ พวกเราบ้างนิดหน่อย แต่ผมคิดว่า ถ้าเราดึง อนาคตเขากลับมาเนี่ย มันมากกว่า มันจะมีคุณค่ามากกว่า นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเจอ เราอย่าคิดว่าเฮ้ยเราต้องปกปิดหรืออะไรในบางทีเนี่ย โดยเฉพาะต้องกราบขอบคุณท่านผอ.นะครับ คือถ้าเจอเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่ทุกฝ่ายทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันว่าทำยังไงให้เด็กมันกลับกลับมาหาพ่อแม่กลับมาหาอ้อมอกของพวกเราเหมือนเดิม อย่าปล่อยเขาหรือผลักเขาให้อยู่ในวนๆที่ ที่จะเป็นอันตรายกับ กับวุฒิภาวะของเขา ขณะนี้เนี่ยแนวโน้ม คนที่ติดยาเสพติดเนี่ย มันเริ่ม อายุเริ่มน้อยลง แต่ก่อนเนี่ยวัยรุ่นมัธยมปลายมามัธยมต้น ตอนนี้เนี่ยคนที่เข้าสู่วงจรยาเสพติดเนี่ยมันกลายเป็นป หก ป ห้า แล้วมันเริ่มถอยลงมาแล้ว พอมันเริ่มถอยลงมาแสดงว่าอันตรายเนี่ยมันจะเกิดกับสังคมไทยเนี่ย มากขึ้นทุกที เราเองในฐานะที่เราอยู่ใกล้ชิดกับเด็ก นะครับเราละเลยตรงนี้ไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นขอความกรุณาทุกท่าน คือถ้าเราเจอเด็กตรงนี้เนี่ย นะครับโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงอะไรต่างๆด้วยเนี่ย เราก็ต้องมามีหน้าที่ในการช่วยกันดูแลเขา นะครับ ถ้าจำเป็นที่ต้องส่งไปเพื่อ แก้ไขหรือบำบัด ก็มาคุยกันว่าทำยังไงให้เขาไม่เสียการเรียน ทำยังไงให้ผู้ปกครองของเขาเนี่ยยอมรับ ในความเป็นตัวตนของลูกหลานเขา ในขณะเดียวกันเราก็ต้องปรับทัศนะของเราด้วยว่า เราก็ต้องเอ็นดูเขาเหมือนลูกเหมือนหลานเหมือนลูกศิษย์ของเราเหมือนเดิม แม้ว่ามันจะเกเรนิสัยมันจะเกเรยังไงก็ตาม แต่เพราะว่าตรงนี้มันคือหน้าที่ของพวกเรา หน้าที่ของเรา นะครับมันไม่ใช่หน้าที่ของใครมันเป็นหน้าที่ของเรา ที่เขากำหนดไว้ว่าครูต้องดูแลเด็ก ทั้งในเรื่องของวิชาความรู้จริยธรรม และการดำเนินชีวิตต่อจากพ่อแม่ เหมือนเหมือนกับพ่อแม่คนที่สอง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขอบพระคุณทุกท่าน นะครับที่เห็นความสำคัญในเรื่องนี้ นะครับแล้วก็ขอให้เอาใจใส่อย่างเต็มที่มีสิ่งหนึ่งประการใดที่ผมเอง ทางจังหวัดเองจะช่วยเหลือแล้วก็ช่วยกันทำให้สังคมเนี่ยมันอบอุ่นมากขึ้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำร่วมกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเรียนทุกท่านไว้ด้วย เรื่องที่สองเนี่ย เรื่องที่สองเนี่ย <coughs> ผมเองตอนนี้เนี่ย กำลังคิดจะจัดค่ายอบรมเยาวชน ในเรื่องทักษะการเขียน โดยคนที่จะมาเป็นวิทยากรเนี่ยเป็น นักกวีซีไลท์ ใช้นามปากกาว่าบินหลาสันกลาคีรี เขาก็จะไม่ได้มาคนเดียว เขาก็จะมากับรุ่นพี่ของเขา ชื่อสุบุญเลี้ยง เขาจะมาทำค่าย ฝึกทักษะในเรื่องของการเขียน ให้กับเด็กสกลนคร ซึ่ง สองคนนี้เนี่ยเขาไปทำค่ายลักษณะอย่างนี้เนี่ยมาหลายจังหวัดแล้ว ซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กบ้านเรา โดยที่เด็กๆที่จะมาเข้าค่ายเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นผมเป็นคนรับผิดชอบ ผมก็จะหาเงินทุนสนับสนุนในการดำเนินการเรื่องนี้ และในวันพุธ ตอนสิบตอนบ่ายโมงครึ่ง ผมได้นัดหารือกับทางผอ.เขตทั้งสี่เขตเขตหนึ่ง สอง สามและเขตยี่สิบสามมัธยม รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดและก็เทศบาลนคร นะครับแล้วก็ภาคเอกชนมาปรึกษาหารือกันว่าควรจะทำเรื่องนี้เนี่ยยังไง นะครับโดยที่อาจจะมีการจัดค่าย ซึ่งค่ายตรงนี้เนี่ยก็ต้องเอาเด็กที่สนใจจริงๆไม่ใช่เอาเด็กที่ครูคัด แต่เอาเด็กที่สนใจ ส่วนรูปแบบจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบ ในขณะเดียวกันสุบุญเลี้ยง เขาก็มีทักษะในการเขียน แล้วรูปแบบที่สุบุญเลี้ยงจะมาช่วยเนี่ยก็คือวันที่สิบสองสิงหาเนี่ย เขาจะมาร่วมวันแม่กับเราด้วย รูปแบบอาจจะเป็นลักษณะของการ ให้เด็กๆในแต่ละโรงเรียนเนี่ยมีกิจกรรมก็คือว่า ร้องเพลง แล้วอาจจะมีรีวิวประกอบเพลง ซึ่งเป็นเพลงของสุบุญเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเพลงอิ่มอุ่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ แล้วมีคนรู้จักหรือเพลงอื่นๆแล้วแต่สะดวก แล้วก็ให้คนสมัครแล้วเราก็มีกรรมการชุดหนึ่งแล้วคอย ประกวดแล้วก็ตัดสิน แล้ววันที่สิบสองสิงหาเนี่ยเราก็เอาชุดเด็กๆที่ได้รับรางวัลเนี่ย <coughs> ไปแสดงและให้สุบุญเลี้ยงร้องสดๆวันนั้น และอาจจะมีเพลงอื่นด้วย นะครับ ค่าใช้จ่ายไม่มีฮะดูฟรี แต่คนเสียตังค์ผม <laughs> กับหลายๆคนซึ่งจะต้องช่วยกัน ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์กับ <coughs> กับเด็กเยาวชนบ้านเราในเรื่องของทักษะการเขียน นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรา ในขณะเดียวกันใน เดือนหน้านี่ก็จะมีเรื่องของการติวโดยมูลนิธิ Miracle of Life กับทางโอสถสภานะฮะ ใช่ไหมฮะ ที่เดือนหน้าเนี่ยนะครับ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบเอ็ด สิบสองใช่ไหมฮะ ซึ่งเขาก็มีอยู่แล้ว ดีแล้วผมจะได้ไม่เหนื่อย เพราะปีแล้วผมเป็นผู้ว่าอยู่ชัยภูมิผมก็ทำเนี่ยครูลิลลี่อาจารย์อาจารย์อะไรอาจารย์เจีย
จันเจีย
อ่าครูลิลลี่อาจารย์เจียแล้วก็อีกสำนักหนึ่งอ่ะเอ็นคอนเซ็ปต์ใช่ไหมอ่าลูกสาวผมเรียนเรียนพิเศษเดี๋ยวนี้รู้รู้เลยลูกสาวผมไปเรียนทั้งนั้นพวกนี้ นะฮะ พอดีทางทางทางนี้เขาช่วยก็เลยเบาใจไปเพราะปีที่แล้วผมเอาครูแนนมาด้วยนะ อาจารย์เจียก็มาครูลิลลี่ก็มา แล้วก็แล้วก็ครูแนนที่สอนภาษาอังกฤษ ที่ให้เด็กร้องเพลงอะไรพวกนั้นนะ นะก็เอามาด้วย พอดีภรรยาผมก็เป็นอาจารย์ที่จุฬา เป็นอาจารย์อยู่คณะนิเทศศาสตร์จุฬา เนี่ยได้อานิสงส์จากภรรยาผมเยอะ เพราะว่าบินหลาสันกลาคีรีกับสุบุญเลี้ยงเนี่ย บินหลาสันกลาคีรีเขาเรียนรุ่นเดียวกับภรรยาผม สุบุญเลี้ยงก็เป็นรุ่นพี่ที่นิเทศศาสตร์จุฬา ครูลิลลี่ก็เป็นรุ่นน้องแล้วก็เป็นลูกศิษย์ภรรยาผมด้วย นะครับแล้วก็ ครูแนนนี่เขาก็เด็กจุฬาเหมือนกันอักษรศาสตร์จุฬา นะครับแต่เรื่องติวนี่มีคนมาช่วยละ <laughs> ก็เบาใจไป นะครับแต่เราจะจำค่ายเด็ก มีคนเสนอบอกไม่เอาค่ายศิลปะด้วยเหรอบอกใจเย็นๆเดี๋ยวมี เพราะว่าสโมสรอาจารย์จุฬาเนี่ยเขาก็จะมีโครงการมาให้ความรู้กับนักโรงเรียนต่างๆเนี่ยตามต่างจังหวัด นะครับซึ่งผมก็ติดต่อได้เพราะภรรยาผมก็เป็นกรรมการในสโมสรอาจารย์ นะครับก็สามารถช่วยเหลือได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งไหนที่สิ่งที่ดีๆเนี่ย ก็พยายามมามานำเสนออย่างน้อยเราจะได้มีเด็กๆจะได้มีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่พวกเราเนี่ยยังเอาใจใส่เขา ยังสรรหาของดีๆมาให้เขาในขณะเดียวกันมันก็เป็นความภาคภูมิใจว่า จังหวัดสกลนครเนี่ยก็สามารถทำอะไรทำอะไรได้เหมือนจังหวัดใหญ่ๆ ที่เขามากกว่าเรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่อยากจะกราบเรียนไว้ว่าก็จะดำเนินการ เร็วๆนี้เพราะเดี๋ยววันพุธเนี่ยประชุมปรึกษาหารือกันเนี่ยคงจะกำหนดแนวทางในการดำเนินการ ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์กับเด็กเยาวชนของบ้านเรา นะครับเพราะเขาไปทำที่จังหวัดอื่นเนี่ยแล้วก็ได้ผล ต้องอ้อนวอนเข้ามานะบอกแต่พอบอกสกลนครมาเขามาเลย นะครับ ปกติไปหลายๆที่เนี่ย แพงมาก <laughs> แพงมากแล้วก็เวลาก็จัดสรรให้ นานมากแต่นี่ก็อาศัยความคุ้นเคยนะครับ เรื่องที่สามฮะ ผมอยากจะเรียนถามท่านว่า เด็กนักเรียนบ้านเราเนี่ย จบม หก แล้วเนี่ยไปสอบเข้ามหาวิทยาลัย แล้วมีมากไหมที่ไม่มีเงินที่จะไปลงทะเบียนเบื้องต้นแล้วทำให้ ขาดโอกาสทางการศึกษา มีไหมครับ ผมคิดว่ามีพอสมควรนะ มีไหมท่านบอกท่านรอง
มีมีครับท่าน ว่า พอมีอยู่ครับ
มีเยอะไหมฮะ
ก็ก็ไม่เยอะครับแต่พอมีเพราะว่าส่วนหนึ่งมันจะมีทุนการศึกษาต่อเนื่องอยู่ครับของมหาวิทยาลัยต่างๆแต่แต่ที่ไม่ที่ที่ไม่มีเลยนี่ก็อาจจะมีอยู่ครับ มีอยู่แต่ไม่เยอะนะ
คือปัญหาที่เจออย่างนี้ครับ คือเด็กสามไปสอบติดมหาลัย มันต้องมีลงทะเบียนแรกเข้าไอ้ตรงลงทะเบียนแรกเข้าเนี่ยมีปัญหาเพราะไม่สามารถหาเงินก้อนเป็นหมื่นเนี่ย ไปลงทะเบียนได้ ทำให้เด็กเนี่ยขาดโอกาสทางการศึกษา แม้ว่าเข้าไปแล้วมันสามารถกู้เงินเรียนหนังสือได้เนี่ยแต่ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยไปลงทะเบียนเนี่ยแรกเข้าเนี่ยมันไม่มีเงิน ปัญหาเนี่ยผมประสบมาตั้งแต่ผมเป็นรองเป็นเป็นผู้ว่าอยู่ที่ชัยภูมิก่อนที่จะย้ายมาที่เนี่ย มีเด็กเยอะเลยแล้วเคสสดๆร้อนๆเนี่ย ผมเพิ่งรู้เมื่อวานนี้เอง เพิ่งรู้เมื่อวานนี้เป็นเด็ก อำเภอส่องดาว จบที่ส่องดาวครับ ปีที่แล้วสอบติด มหาวิทยาลัยคณะแพทยศาสตร์มหิดล ไม่ได้เรียน ไม่มีเงินลงทะเบียนแรกเข้า ปีนี้ มาสอบอีก ติดคณะทันตแพทย์ ขอนแก่น ไม่ได้เรียนอีก สองปีซ้อน ไม่ได้เรียน มารู้ก็เมื่อสาย ที่รู้เพราะอะไรรู้ไหมครับ ที่รู้เพราะว่า ภรรยาผมเป็นอาจารย์สอนที่จุฬาคณะนิเทศศาสตร์จุฬา แล้วก็มีวิชาที่เปิดเลือกเสรีแล้วเด็กก็ต่างต่างคณะเนี่ยทุกคณะก็มาเรียนได้ นะครับก็มีลูกศิษย์ของเขาคนหนึ่งเป็นเด็กคณะวิศวะปีสองวิศวะจุฬาปีสอง ก็ได้คุยกัน นะก็มาไปโรงเรียนวิชาที่ภรรยาผมสอนที่เป็นวิชาเลือกเสรีคณะไหนก็มาเรียนได้ ก็คุยไปคุยมาบอก หนูเป็นคนจังหวัดไหน บอกสกลนครเป็นผู้ชายนะเด็กผู้ชายวิศวะ เป็นคนสกลนครจากอำเภอสองดาว ภรรยาผมก็เฮ้ยเรียนเก่งนะอยู่ต่างจังหวัดยังอุตส่าห์มาสอบได้นะ ไอเด็กมันบอกว่าเพื่อนผมเนี่ยเก่งกว่าผมอีก แต่ไม่ได้เรียน เนี่ยไอเด็กคนเนี้ย จบสอบติดหมอมหิดลนะ ปีที่แล้วปีนี้ยังมาขวนขวายสอบติดอีก ทันตแพทย์ หมอขอ ลงทะเบียนแรกเข้าสองคณะนี้แพงมากครับ เพราะเป็นสายปฏิบัติการ แล้วต้องมีคนค้ำประกันอีก ใช่ไหมฮะ ต้องมีคนค้ำประกันอีกโอ้โห เสียดาย ภรรยาผมเนี่ยขอเบอร์โทรศัพท์เด็กคุยกัน